สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงประเด็นสำคัญที่เราไม่ควรมองข้ามกันนะครับ นั่นก็คือประเด็นของการถูกกลั่นแกล้งของ LGBTQ+ ในสังคมครับ งั้นเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับ LGBTQ+ กันดีกว่าครับ LGBTQ+ เนี่ยคืออะไร LGBTQ+ เนี่ยเป็นคำที่ใช้เรียกกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศครับ แล้วทำไมกลุ่มคนเหล่านี้ถึงมักถูกกลั่นแกล้งและถูกบูลลี่เป็นประจำ จากที่ผมได้ทำการลงพื้นที่และหาข้อมูลทำให้ผมได้ทราบว่าเหตุผลหลักๆที่กลุ่มคนเหล่านี้มักถูกกลั่นแกล้งเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไร เหตุผลแรกความอคติและความกลัวในสิ่งที่ไม่เข้าใจ เหตุผลที่สองแรงกดดันจากค่านิยมดั้งเดิมหรือศาสนา และเหตุผลสุดท้ายการขาดการศึกษาเรื่องความหลากหลายทางเพศ หลายคนเติบโตมาในสังคมที่ไม่ให้ข้อมูลเรื่องเพศอย่างรอบด้าน ทำให้มีความเข้าใจผิด บางความเชื่อมองว่า LGBTQ+ เนี่ยขัดกับหลักศีลธรรม ทำให้บางคนมอง LGBTQ+ เนี่ยเป็นความผิดปกติแทนที่จะเข้าใจว่าเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ การที่กลุ่มคนเหล่านี้ถูกกลั่นแกล้งและถูกบูลลี่เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เกิดผลกระทบทั้งในด้านจิตใจและในด้านร่างกายเป็นอย่างมากครับ เช่น ความเครียด ความวิตกกังวล ภาวะซึมเศร้า ถึงขั้นอยากทำร้ายตัวเองหรือฆ่าตัวตายครับ ดังนั้นพวกเราทุกคนจึงมีหน้าที่ร่วมกันสร้างสังคมที่ปลอดภัยและเข้าใจในความแตกต่างทางเพศ หยุดบูลลี่และเปลี่ยนสังคมให้เต็มไปด้วยความเข้าใจ ความเคารพ และความรัก ขอบคุณครับ